สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาดูกันนะคะว่าเอกบินหลาคอน ทำอะไรอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างเอก ตอนนี้อ่าช่างทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับ วันนี้ ออกคุยข้างนอกดีกว่า คุยเดียวกัน ไป
วันนี้อยู่ใต้ท้องรถเลยนะคะ ซ่อมแซมบูรณะ สิ่งที่เรามีอยู่ ช่างเอกคือช่างจริงๆ
ช่างมั่ว
ช่างซ่อมบำรุง
สวัสดีครับ
ของครอบครัว
ดูมือก่อน นี่มือช่าง วันนี้พอดี ไม่มีลูกค้านัดสัก ลาย ก็เลย มุดเข้ามา เล่นของเล่น ก็คือมาล้าง พวกปลั๊กสายไฟ เพราะว่าสงสัยเกียร์ รถคันนี้เราซื้อมาเพื่อเล่น เพราะฉะนั้น เช้ามาเมื่อวาน เมื่อวานมันดีๆอยู่พอเช้ามาเกียร์มันถอยหลังไม่ได้ เราจะบอกว่าเอ้ยฟอร์ดมันจะ เกียร์มันจะเสียแบบนี้เลยไปที่อู่ก็บอกว่าต้องซ่อมต้องซ่อมเกียร์ ก็ซ่อมเกียร์นี่ก็สองหมื่นกว่าสองหมื่นสองสองหมื่นหกเนี่ยประมาณเนี้ยอย่างน้อยนะ เราก็เอ๊ะสงสัยนะว่าทำไม เมื่อวานยังดีๆอยู่วันวันนี้เกียร์มันเสียมันจะเสียมันจะเปาะขนาดนี้ระดับระดับฟอร์ด ก็เลย นี่ทินเนอร์นี่นี่ ไอ้นี่ปูกัน นี่ปูกันนะ แล้วก็แปรงหายไปไหนบ้าง แปรงครับ นี่แปรงเอ้ย อ่ะนี่แปรงสามอย่างนี่ครับ ลองดูว่าจะเสียสองหมื่นกว่าหรือว่าจะเสียแค่ สามสี่สิบบาท ก็คือการล้างล้างหัวขั้วมามาดูใกล้ๆกันได้ มันจะไอเกียร์ห้องเกียร์เนี่ย มันจะมีปลั๊กไฟประมาณเนี้ย ปลั๊กปลั๊กไฟประมาณเดี๋ยวให้ดูนะ มันจะมีอยู่สองสองตัว ปลั๊กไฟประมาณเนี้ย ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวส่องไฟดู ตัวนี้นะครับ เออเห็นเห็นไหมครับตัวนี้เปื้อนมากนี่ครับ ลองล้างดู มีตัว มีสายไฟอยู่ มันอาจจะเป็นเพราะตัวนี้ก็ได้ที่ทำให้เกียร์มีมีปัญหาเพราะว่า เมื่อวานยังดีๆเลยเช้ามาก็ ถอยหลังไม่ได้เสียละ มันก็น่าน่าลองนะครับเพราะฉะนั้น ลองดูว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จนะครับ ตามข้อต่างๆนะประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะ อยู่ข้างใต้ก็จึงใช้ พู่กันจุ่ม จุ่มน้ำเนี่ย ทินเนอร์เนี่ย แล้วก็ค่อยล้างค่อยล้างค่อยล้าง เพราะมันมีสายมันมีสายไฟเนี่ยที่ น้ำมันอะไรต่ออะไรมันเข้าไปเกิดนะมันอาจจะทำให้ ให้ปลั๊กไฟ มันโดนน้ำมันแล้วมันเปื้อน เปื้อนแล้วอาการส่งไฟเข้า เข้าไปหาไอ้ตัว ตัวทำเกียร์นะมันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะไปเปื้อนมันจะลองล้างดู ถ้าหาย เดี๋ยวจะบอกคลิปต่อไปนะถ้าหาย ก็ถ้าเราเสียเงินไปสี่สิบห้าบาท แต่แต่ถ้าเกิด เราไม่ล้างนี้ก็ต้องเสียเงินสองหมื่นสองอย่างน้อยอย่างน้อยนะ ถ้ารื้อห้องเกียร์ของฟอร์ดมาอย่างอย่างน้อยสองหมื่นสอง เพราะฉะนั้นลองดูว่า สี่สิบห้าบาทจะหายไหม นะเดี๋ยว คลิปนี้จะทำให้ดูแล้วก็คลิปหน้าจะให้คำตอบว่ารถจะถอยหลังออกได้หรือเปล่า โอเคไหมคลิปสั้นๆนะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะคะ
แล้วจะเป็นคลิปสองว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จให้ดูคลิปสองนะ ถ้าไม่สำเร็จก็คือไม่สำเร็จถ้าสำเร็จก็คือสำเร็จสี่ห้าบาท กับสองหมื่นกว่าบาทถ้าไม่สำเร็จก็คือผมจะต้องเสียค่า ค่าซ่อมเกียร์สองหมื่นสองอย่างน้อย แต่ถ้ารถผมถอยหลังออกได้ผมก็เสียแค่สี่สิบห้าบาท ไปดูด้วยกันเพราะผมก็ไม่ช่างนะ คือเรา รอบรู้สู้โลก ในรายการของเราผมก็ว่าแบบนี้รอบรู้สู้โลกเราก็ต้องลองทำดูไหนๆมันก็เสียแล้ว ดูมือ <laughs> ไปบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้เนาะ
คลิปหน้าก็จะพาเพื่อนๆมาชมกันว่าช่างเอก แก้ไขได้สำเร็จหรือไม่นะคะ สวัสดีคะ
คลิปนี้บ๊ายบายสวัส่ดี
เออช่างเอกตอนนี้ช่างเอกล้างไปถึงไหนแล้วคะเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอใช้ลมเป่าแป๊บนึง เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวทดสอบเลยดีกว่าเนาะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คือ ไม่ใช่อะไรค่ะคือคืออยากรู้
ตอนแรกอ่า
ว่าการที่เราไปล้าง มันจะเสียไหมช่างเอกน้ำมันโดนสายไฟอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียไหม
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว มาดูนี่ก่อน เนี่ยล้างเสร็จแล้วหัวขั้วพวกอย่างนี้นะ ก็ล้างได้ไประดับหนึ่งแล้ว ล้างได้ระดับหนึ่งตอนแรกว่าจะให้ ลองคลิป คลิปต่อไปเนาะ แต่เนี่ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ทุกตัวต้องล้างหมด แบบไม่ให้ล้างนะ ข้างล่างล้างนี่ปีกผีเสื้อ ตอนแรกก็บอกว่าจะให้ดูผลลัพธ์ ให้ดูผลลัพธ์ คลิปต่อไป
คลิปถัด ถัดไป
แต่นี่เราแบบสดๆดีกว่า ดูพร้อมกันเนาะว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า ถ้าถ้าเกิดว่าล้างตรงนี้ยังไม่ดีก็ต้องไปล้างที่ ที่เรือนไม้อีกเรือนไม้พวกเนี้ยมันมันก็มีสายไฟเยอะ ก็ไปขัดล้างแต่ลองดูนี่ก่อนนะ ลองดูพร้อมๆกัน
คือใจร้อนด้วยล่ะค่ะ คืออยากจะรู้ว่าการที่เราล้าง มันสายไฟมันจะเสียไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเสียได้ไงเอาง่ายแบบนี้ดีกว่าเปรียบเทียบ สายไฟที่เปื้อนๆเนี่ยเราล้างเนี่ย มันจะเสียได้ไหมเอาคนเนี่ยคนถ้าไม่อาบน้ำก็ไม่อาบน้ำเนี่ย อันไหนจะดีกว่าหรือว่าเราเนี่ยอย่างอย่าง ที่ผมล้างนี่นะเนี่ยใช้แปรงเนี่ยผมล้างล้างล้าง คนอ่ะ ไม่แปรงฟันกับแปรงฟันอันไหนดีกว่า เปรียบเทียบง่ายๆเลยแต่นี่นี่นี่ผมนะเราทดลองลองดูดูพร้อมๆกัน ว่าจะถอยได้ไหมเดี๋ยวคอยดูนะผมจะถอย ได้หรือไม่ได้ดูพร้อมกัน พร้อมกัน แล้วก็จะจะเข้ามาขึ้นมาที เก็บของก่อน ดูสดๆได้ สดๆไม่ได้คือไม่ได้นะเพราะผมไม่ใช่ช่าง ช่างทำเป็น
เดี๋ยวเราไปทดสอบดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เลย เดี๋ยวจะวิ่งลงไปดูว่าถ้าถอยถอยได้ ก็คือได้เดี๋ยววิ่งขึ้นมาที ลองดูลองดู ลองดูนะ มีอะไรฟังหลังไหมวันถ่ายไปก่อนสดๆยาวๆไปเลยเดี๋ยวไปดูเลยฟังหลังก่อน
กับการที่ว่าเราได้ยินหรือได้ฟังอะไรมา เราก็ลองมาทดสอบดูเนาะว่าการล้าง จะทำให้สายไฟเสีย หรือเปล่า แล้วก็ รถใช้ได้ไหมนะคะ ถ้าใช้ได้เราก็จะประหยัด ไปอีกเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวดูพร้อมกัน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ว
สรุปว่าถอยได้นะคะ
ผลลัพธ์
เป็นไงมั่งช่างเอก
ผลลัพธ์คือได้ แต่ว่ามันยังมีกระตุกนิดหน่อย แต่มันก็คือได้ไประดับหนึ่งแล้วนะ แต่กระตุกนี่มันน่าจะเป็น สายไฟที่เรือนไม้ที่ต่ำอะไรสักอย่างเพราะว่ายังไม่ล้างส่วนบน แต่ล้างตัวแรกนี่ใส่ได้แล้ว ก็ถือว่าน่าจะสำเร็จนะ น่าจะสำเร็จ น่าจะสำเร็จ
สรุปว่าน่าจะสำเร็จนะคะ
โอเคสรุปว่าน่าจะสำเร็จครับ น่าจะก่อน เดี๋ยว เอาหน่อยนึง
ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนเนาะ
ใช่เอาแค่นี้ก่อน
จ้าสวัสดีค่ะ
สำเร็จส่วนหนึ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย